เฮ้ยคนคน อ้าว sorry
ตาจะอยู่อีกนานปะ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer มีคนไหม นี่ข้างล่างมี เอ็ม โฟร์ น้องสองกระบอก ตรงนี้
กำลังไม่มีปืนเลย
นี่นี่นี่วิ่งมาเดี๋ยวมีสองกระบอกเลย
Watch out! I got supplies!
ก็มันยิงยาก
เฮ้ย คนคน เอ็ดเคตก น้องระวังน้องอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่
เขายิงกันแล้วเนี่ย
โอ้โห quick scope โอ้โหอื้อหือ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 ชาวล็อกชาวล็อกอื้อหือ ขอยาน้ำหน่อย
อ่าไป ไม่ได้มีเยอะเลยนะเนี่ย
ของอันหนึ่งก็ได้
อุ้ย ของ อืม
ช่วยตกใจถือสไนอยู่ดียิงโดนไม่งั้นแตก
พอใส่ชุดนอนแล้วตายจริงด้วย
ใช่
เกลี้ยง คนแถวนี้ฟาร์มเกลี้ยง
พาราไดซ์ดีกว่า แล้วตานี้ผมจะตายก่อนนะ นะ
ไม่คนแรกก็คนสุดท้าย
I got supplies!
คุณหก ชื่อเปล่า ต้องใช่แน่ๆนั่นไงใช่จริงด้วย สายตา
อุ๊ย
ไม่มีคน คนมีคนเรียกไปละ
อืม
ไปละไปละ
พี่เบสมาแล้วพี่เบสพี่แชมป์
ไม่เป็นไรให้เขานั่นแหละเอ๊ะ
ก็เดี๋ยวคนแถวนี้จะตายก่อน
เออจะเหลือเหรอบอกแล้วจะตายก่อน
Excellent work.
ก็พี่บอกแล้วว่าพี่จะตายก่อน
ยิงรัวจังเลย นึกว่าค้าง โดนยิงแน่ๆหมดยังอ่ะ
ยังยัง
มีอีกปะ มีสไนเดอร์ ศพนี้
อุ๊ยเสียง
เห็นชอบเล่น
อ๋ออันนี้ซ้ำ นี่ เอ็ม สองสี่น้อง
ครับ ใช่ ไม่ผมยิงมันตรงนี้นี่
Watch out!
มันนั่งอยู่
อ๋อโอเคครับ แสดงว่าหมดแล้ว เสียงคน
บอทใช่ไหม
บัตรบัตร เอายาน้ำปะ
ไม่เอามีแปดอัน
เก็บเผื่อไว้ในตาหน้าเหรอ
สีฟ้าอย่างเดียวเป็นเป๊ปซี่เหรอ สีฟ้าอะ
เป็น เอ็ม ร้อย <laughs> ก็เขียนอยู่ว่าเครื่องดื่มชูกำลัง อ้าว sorry
ตาจะอยู่อีกนานปะไปไหนอะ
ไปข้างบนอะ
รอด้วย
น้องขาสั่นอะ
ขาสั้นรู้ได้ขาสั้น
<laughs> ปกป้องอะมีคนปกป้องอะ
ไม่ได้ขาสั้นด้วยไหนอะมายิงจากตรงไหน
ไม่รู้ว่าถ้าเห็นอยู่แถวเนี้ย
มีรถมาแรงค่ะ
อ๋อนี่ไงเขาได้รถถัง
มีเอ
มี
ดับเบิลยู แน่นอน
มีปะ
ไม่มี
จะได้มีได้ไงอะน้องเขาได้รถถังมา
ตัว
ตอนที่ผมมายิงกันนะยิงกันเลย
ใครอะพี่เบส
เอ้ย
บนบนบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่บอกไม่ถูกว่าข้างหน้า
เห็นแล้ว
เออเหมือนมันบั๊กบนเขาอะ
มาช่วย ด้วย
Enemies ahead!
เขาจะมาแล้วเขามาแล้ว
เห็นมันอยู่หลังหินเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวผมคานเดี๋ยวผมคานไปล่างเนินเมื่อกี้เขายิงผมตอนผมเผลอเขานิสัยไม่ดีเลยต้องโดน
ไม่ได้พา
Enemies ahead!
ได้รอแป๊บ
ไม่โผล่
แม่คนอ่านแชทอยู่ก็ยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงเนี้ยครับ
Marked a location.
แต่แถวฝั่งเขานะ
Enemies ahead!
พี่เบสเขา
อีกตัวหนึ่งอยู่ริมเขาครับดุนะเนี่ยหมดยังหมดยัง ขอเช็คสภาพหมวกก่อน
มีหมวกสามบ้างไหม
ไม่มีอ่ะเฮ้ย แป๊บนึงนะผมอ้อมอยู่
Watch out!
หลังหินเหรอครับ
พี่แชมป์ยิงไปเดี๋ยว
Marked a location.
อ๋อ อยู่ไหนไม่รู้อ่ะไม่รู้
อุ้ยระเบิด ระเบิดใครเอ่ย หมดแล้วแหละ อุ้ย
ไม่รู้ ใครที่เบส
ครับ นี่ไงคนปลาอยู่นี่ไงเจอคนปลาแล้ว นายฮัลโหลนายปาระเบิดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย อันตรายรู้เปล่า นาย มันอันตรายนายรู้ไหมเนี่ยฮะ
ทำไมแถวนี้มันโล่งจัง
ใครปาระเบิดอีกอะ อุ้ย
เมื่อ
เอดับ
เอบี แถวที่เบสอะระวังด้วย
Enemies ahead! Marked a location.
เมื่อกี้ยิงเข้าหัวมันนะมันใส่หมวกสามอะ ตรงไหนอะน้อง
Enemies ahead!
เย่
นี่
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย